ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะก่อนนอนนะคะ ถ้าวันนี้ไม่ใช้แรงไม่มีเหงื่อนอนฝึกเสร็จ นอนได้เลยค่ะ ถ้าง่ายๆฝึกได้ ทุกคนไม่มีพื้นฐานก็ฝึกได้นะคะ วันนี้เป็นซีรีส์กลุ่มท่านอนทั้งหมดนะคะ ไม่เหนื่อย เน้นผ่อนคลายค่ะ สายอยากยืดเหยียดอยากได้ความผ่อนคลาย เริ่มเลยนะคะ เริ่มจากการนอนหงายนะคะ เริ่มจากท่านอนวันนี้ท่าง่ายๆนะจ๊ะ นอนเหยียดขาไปด้านหน้าวางแขนข้างลำตัว นอนหงายนะคะ ท่าซีรีส์วันนี้จะเป็นท่านอนทั้งหมดนะคะ ฝึกบนเตียงนอนก็ได้นะคะ ทีนี้เปิดเข่าทั้งสองข้างออก เอามือวางที่ท้องน้อยแล้วผ่อนคลายไหล่ให้สบายๆเอาฝ่าเท้าประกบกันนะคะ ดูลมหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกแล้วท้องยุบไหมนะคะมาเริ่มกันค่ะ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ ดูการเคลื่อนไหวของลมหายใจนะคะหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ เมื่อเราหายใจได้ เป็นจังหวะ ร่างกายก็จะขยับได้ช้าเพิ่มขึ้นเพิ่มความผ่อนคลายเพิ่มขึ้นนะคะ ประกบเท้าทั้งสองข้างแล้วตั้งเข่าขึ้นมาค่ะ เอา ขาขวาเข้ามาหาลำตัวเอามือจับที่หัวเข่าขวาค่ะ แล้วกอดเข่าเข้ามาหาอกค่ะ เหยียดขาซ้ายออกแล้วเฟกเท้าด้วยนะคะ แล้วคลายค่ะ หายใจออกกอดเข่าชิดอก แล้วคลายค่ะ สลับเปลี่ยนข้างค่ะ ตั้งเข่าซ้ายค่ะ งอเข่าซ้ายเข้าหาลำตัว เอื้อมมือจับที่หัวเข่าซ้ายค่ะ แล้วเหยียดขาขวาออกเฟลกเท้าขวาด้วยนะคะ หลังจากนั้นหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกดึงเข่าใกล้อกใกล้ศอกให้ได้มากที่สุด คลาย หายใจออกดึงเข่าเข้าหาอกค่ะ คลาย อีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจออกกอดเข่าเข้าตัวค่ะ แล้วค่อยๆคลายออกค่ะ ทีนี้ตั้งเข่าทั้งสองข้างขึ้นค่ะ เราจะเริ่มจาก ยกขาขวาขึ้นมาพาด หัวเข่าซ้ายค่ะ หน้า ขาจะเป็นเลข4นะคะ แล้ว เอามือทั้งสองข้างสอดไประหว่าง ขานะคะ กอดไว้ที่หน้าเข่าซ้ายค่ะ ประสานนิ้วมือหรือจะกอดปกติก็ได้นะคะ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกกอดเข่าเข้าหาหน้าอกค่ะ เท่าที่ไหวนะคะ รู้สึกตึงค่ะ กำลังดีเนาะ ไม่เอาปวด ไม่เอาเจ็บนะจ๊ะ เวลาเข้าท่าหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะ เราทำซ้ำอีกรอบค่ะ หายใจออกกอดเข่าเข้าหาอกค่ะ กอดเข่าแล้วค้างไว้ 3 2 1 คลายค่ะ นี้เปลี่ยนข้างค่ะ ลดเท้า ขวาลง ยกเท้าซ้ายขึ้น วางที่หัวเข่าขวาค่ะ แล้วงอเข่าขวาเข้าหาตัวสอดมือระหว่าง ขาค่ะ กอดที่หน้าเข่าขวาไว้เฟกเท้าทั้งสองข้างนะคะ มือประสานกันไว้ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกกอดเข่าชิดอกค่ะ ค้างไว้ 3 2 1 คลายค่ะ นี้เราจะทำซ้ำนะคะ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกกอดเข่าเข้ามาหาอกค่ะ หายใจเข้า ออกต่อเนื่องนะคะระหว่างค้างท่าไม่กั้นหายใจนะคะ และคลายมือคลายขาตั้งเข่ากลับขึ้นมาค่ะ ขยับเท้าสองข้างเท่ากันกับขอบแมทนะคะ แขนสองข้างขนานกันกับพื้น พอดีมันแคบเนาะจะทำมือเป็นแคนตัสแต่ถ้าใครที่กว้างๆก็ กางแขนออกเท่ากันกับหัวไหล่ได้เลยนะคะ เท้าขวา พาดบนเข่าซ้ายไว้ค่ะ เราจะล้มหัวเข่าไป ข้างซ้ายข้างขวานะคะ หายใจออกเท้าขวา ดึงเข่าซ้ายลงที่พื้น แล้ว ทิ้งศีรษะฝั่งตรงข้ามกับหัวเข่านะคะ บางคนอาจจะติดพื้น บางคนไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรนะคะเอาเท่าที่ไหวนะจ๊ะ แล้วค่อยๆลดเท้าลงมาค่ะ สลับเปลี่ยนข้างค่ะ เอา เท้าซ้ายพาดบนเข่าขวาค่ะ เราจะล้มไปทาง ขวาเนาะ กด เท้าซ้ายลงข้างซ้ายแล้วบิดหน้ามองข้าม ศีรษะจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับหัวเข่านะคะ หายใจออก ใช้เท้าดึงเข่าลงไปให้ใกล้พื้นให้มากขึ้น ค้างไว้สักครู่ค่ะ3 รอบลมหายใจ 2 1ค่ะกลับมาค่ะลดเท้ากลับลงมาค่ะ ทีนี้เราจะเหยียดขานะคะข้างซ้ายเหยียดไปยาวๆ แล้วงอเข่าข้างขวาเข้ามาใกล้หน้าอกค่ะ เอามือซ้ายจับเข่าขวาค่ะ แล้วดึงเข่าขวา ลงไปทางซ้าย โดยที่หัวไหล่ขวายังติดพื้นอยู่นะคะหันศีรษะไปทางขวาค่ะ ค้างไว้สักครู่ 3 2 1หัวเข่าไม่ติดพื้นไม่เป็นไรนะคะ เอาเท่าที่ไหว แต่หัวไหล่ต้องติดพื้นนะคะ แล้วคลายกลับมาค่ะ ลดขาข้างขวาลงค่ะ งอเข่าซ้ายมาใกล้หน้าอก เอามือขวาจับหัวเข่าซ้ายค่ะ เฟล็กเท้าด้วยนะ ใช้มือขวาหมุนตัวดึงเข่าซ้ายไป ทางขวาค่ะ แล้วหันศีรษะไปด้านตรงข้ามกับเข่าค่ะ พยายามกดหัวไหล่ให้ติดพื้นนะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ใครเท้าเข่าถึงพื้นก็วางได้เลยค่ะ ใครไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ เอาเท่าที่สามารถทำได้นะคะ เอาเท่าที่ยืดไหวเนาะ ไม่ต้องเกร็งมากนะคะ แล้วคลายกลับมาค่ะ จากนั้นเหยียดขาสองข้าง เหยียดไปค่ะ แล้ววาดมือสองข้างติดพื้นค่ะ ประสานกัน ผลักฝ่ามือไปด้านนอก เท้าสองข้าง รวบชิดติดกัน พ้อยเท้ากดลงที่พื้นค่ะ แล้วยืดยาว เหมือนมีใครมาดึงแขนและขาเราออกจากกันนะคะ แล้วคลายค่ะ เดี๋ยวทำครั้งอีก2รอบนะคะ ผลักยืดค่ะ ทำตัวแบนๆราบๆเหมือนเราบิดขี้เกียจไปในตัว แล้วคลายค่ะ ครั้งสุดท้ายนะคะ ผลักเหยียดออกค่ะ แล้วคลายออกค่ะ หงายมือขึ้นค่ะ เป็นแคนตัสเนาะ ขยับเท้าสองข้างกว้างออกจากกันค่ะ ให้หลังทั้งหมดวางติดพื้นนะคะ ปิดเปลือกตาลงได้เลยค่ะ หรือใคร วางมือข้างลำตัวแบบนี้ก็ได้นะคะ พักสักครู่ วันนี้เราเน้นความผ่อนคลาย ไม่เน้น energy นะจ๊ะ เพราะว่าฝึกเสร็จเราจะนอนต่อได้เลย ใครจะหลับตาลงก็ได้นะคะ แต่ตะแคงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโยคะก่อนนอนในวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคน ลองฝึกกันดูนะคะ หวังว่าจะทำตามกันได้วันนี้เป็นท่าง่ายๆซีรีส์ท่านอนทั้งหมดเลยนะคะ ฝึกบนเตียงก็ได้ ฝึกก่อนนอนก็ได้ ฝึกเสร็จแล้วสามารถนอนต่อได้เลยนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาการนอนไม่หลับ แนะนำซีรีส์วันนี้นะจ๊ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ